สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนออุทาหรณ์จากคำสอนของพระคริสต์เรื่องเงินตะลันค่ะ ตะลันของประทานจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทานให้ผู้เชื่อเพื่อก่อสร้างพระกายของพระเยซูให้เติบโต เงินตะลันไม่ใช่ความสามารถพิเศษหรือความรู้ที่เราเรียนรู้มา แต่เป็นสิ่งที่เราทำได้ทั้งๆที่ไม่ได้เรียนรู้ หรือด้วยกำลังมนุษย์ แต่เป็นด้วยฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณ เช่น การเทศนาสั่งสอน การแปลความหมายพระคำพระเจ้า การรักษาโรค ขับไล่ผี เลี้ยงดูคริสตจักร ช่วยเหลือแบบเกือบจะหมดตัว อธิษฐานเผื่อเกิดผล และอีกมากมายค่ะ
ค่ะ ตัวอย่างเรื่องบุตรน้อยหลงหาย ค่ะ มีครอบครัวหนึ่งมีลูกชายอยู่สองคน ลูกชายคนเล็กก็ได้มาบอกพ่อว่า พ่อครับ ผมขอส่วนแบ่งของผมได้ไหมครับ แล้วพ่อของเขาก็ได้แบ่งส่วนแบ่งให้กับลูกชายของเขาไป แล้วลูกชายของเขาก็ได้เก็บของใส่กระเป๋าและเดินออกจากบ้านไปยังดินแดนไกล แล้วเขาได้นำเงินนั้นไปใช้อย่างสิ้นเปลืองจนหมดตัว ใช้กับเพื่อนฝูง ใช้อย่างเสเพ แล้วไม่มีเงินติดตัวอยู่สักบาท แล้วพอที่นู่นเกิดความกันดารอาหาร เขาไม่มีอะไรจะกิน ไม่มีใครให้อะไรให้เขากิน เขาก็ได้ไปรับจ้างกับนายจ้างคนหนึ่ง เขาได้ไปเลี้ยงหมู เขาหิวมาก ไม่มีใครให้อะไรให้เขากิน เขาเกือบจะกินฟากของหมูอยู่แล้ว แล้วเขาคิดในใจมาว่า ลูกจ้างของพ่อเขามีอาหารเหลือเฟือ แต่กลับมาดูในตัวเขาตอนนี้ทำไมเขาไม่มีอะไรจะกิน เขาเลยคิดว่าเขาจะกลับไปหาพ่อเขา และกลับไปเป็นลูกจ้างของพ่อเขา เขาทำผิดบาปต่อพระเจ้า และทำผิดบาปต่อพ่อเขาด้วย เขาไม่สมควรเป็นลูกของพ่อเขา เขาเลยได้ตัดสินใจเดินกลับบ้านไป พอเขาเดินกลับบ้านมาถึงแดนไกล พ่อเขาได้เห็นเขา พ่อเขาเลยวิ่งมากอดเขา แล้วพ่อเขาก็ได้บอกกับลูกจ้างว่า ให้เอาเสื้อดีที่สุดมาให้เขาใส่ ให้เอาแหวนทองมาให้เขาใส่ เอารองเท้ามาให้เขาใส่ แล้วเขาได้บอกกับพ่อเขาว่า พ่อครับ ผมทำผิดบาปต่อพระเจ้า และทำผิดบาปต่อพ่อ ผมไม่สมควรเป็นลูกของพ่อ ให้ผมเป็นคนรับใช้ของพ่อนะครับ แต่พ่อเขาก็ไม่ได้พูดอะไร พ่อเขาได้บอกคนรับใช้ว่าให้ฆ่าวัวขุ่นเพื่อเลี้ยงฉลองเขา ที่ลูกชายของเขาได้ตายไปแล้วและฟื้นขึ้นมาใหม่ แล้วได้หลงหายไปแล้ว แล้วได้กลับมา แล้วพอลูกชายคนโตของเขาได้กลับจากทุ่งนามา เราได้ยินเสียงเพลงการเลี้ยงฉลอง ลูกชายคนโตก็เลยได้ถามคนรับใช้ว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วคนรับใช้เลยบอกว่าน้องชายของท่านกลับมาแล้วครับ แล้วเขาโกรธพ่อมากเขาไม่ยอมเข้าไปในงานเลี้ยง เขาเลยอยู่ข้างนอก พ่อเขาเลยได้ออกมาคุยกับเขาข้างนอกว่า ลูกเป็นอะไรเขาโกรธเขาเลยบอกพ่อกลับไปว่า ผมอยู่กับพ่อมาตลอด ไม่เคยผิดคำสัญญาอะไร พ่อสั่งอะไรผมทำตามตลอด ลูกแพะสักตัวพ่อไม่เคยให้ผมไปฆ่ากินกับเพื่อนฝูงเลย ทำไมน้องชายกลับมาพ่อถึงขั้นต้องฆ่าวัวขุนให้กับเพื่อเลี้ยงฉลองต้อนรับน้องชายด้วย พ่อก็เลยได้ตอบกับเขาว่า ทุกสิ่งที่ลูกอยู่กับพ่อ ลูกก็ได้ทุกสิ่งไปแล้ว แต่น้องชายของลูกนั้น ได้ตายไปแล้วแต่ฟื้นขึ้นมาใหม่ ได้หลงหายไปแล้วแต่ได้กลับมาใหม่ เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าเงินทองเป็นของชั่วคราว เป็นสิ่งที่เราใช้ในขณะที่เราอยู่ในโลกนี้เท่านั้น เมื่อจากโลกนี้ไป เราไม่สามารถเอาสิ่งใดไปด้วยได้ แม้แต่ทรัพย์สินเงินทอง เช่นในพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่า อยู่ในพงศาวดารบทที่ 29 1 พงศาวดารบทที่ 29 ข้อ 11 ถึง 12 เมื่อพระเจ้าเป็นเจ้าของ เราก็อยู่ในฐานะผู้อารักขาหรือผู้ดูแลเท่านั้น โยบบทที่ 41 ข้อที่ 11 กล่าวว่า สิ่งใดๆที่อยู่ใต้ฟ้าสวรรค์ทั้งสิ้นก็เป็นของเรา พระเจ้าเป็นผู้สร้างและเป็นเจ้าของของทุกสิ่งทั้งสิ้น ความมั่นคั่งและเกียรติทั้งสิ้นมาจากพระเจ้า
ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะ พระเยซูต้องการสอนให้เราทุกคนว่า 1. พระเจ้าประทานพระพรแก่เราแตกต่างกัน บางคนอาจจะได้5 ตะลัน บางคนอาจจะได้2หรือ1แต่นี่ไม่ใช่ประเด็นสำคัญ ประเด็นสำคัญอยู่ที่เราใช้อย่างไร ไม่ใช้ได้อย่างไร พระเจ้าไม่เคยเรียกร้องให้เราทำในสิ่งที่เราไม่มีความสามารถ แต่สิ่งใดที่เรามีความสามารถ พระองค์ต้องการให้เราใช้ความสามารถนั้นอย่างเต็มที่เพื่อรับใช้พระเจ้าและเพื่อมนุษย์ 2. รางวัลคืองานที่มากขึ้น ดังที่ทรงตรัสกับผู้รับใช้ที่ดีและซื่อสัตย์ว่า เราจะให้เจ้าจัดการในเรื่องใหญ่ๆ 3. โทษเกิดจากการไม่พยายาม ผู้รับใช้ที่ไร้ประโยชน์ถูกลงโทษไม่ใช่เพราะทำเงิน1 ตะลันต์สูญหาย แต่เพราะเขาไม่พยายามนำเงินเหล่านั้นมาใช้คืนต่างหาก 4. ผู้ที่ทำมากก็จะได้รับมากขึ้น แต่ผู้ที่ทำน้อย สิ่งเล็กน้อยที่เขามีก็จะถูกริบไปด้วย เราอาจสรุปเป็นบทเรียนของชีวิตเราได้ว่า หนทางเดียวในการรักษาพระพรของพระเจ้าไว้คือ ใช้พระพรนั้นเพื่อพระเจ้าและเพื่อมนุษย์